สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ Gg ที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์ หวยลาวสตาร์ครับผม วันที่แปดเดือนหกปีหกเจ็ดนะครับผม ก็มาลงเป็นงวดแรกนะครับผม พี่ถูกไม่ว่ากันนะครับนะ พี่ถูกไม่ว่ากันนะ มาลองดูนะครับว่าจะจะเข้าไหม นะหวยลาวสตาร์นะก็แต่ก่อนนี้ก็เคยทำนะ ทำนานแล้ว อืมก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างครับผม อ่ะวันนี้ก็ วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะก็ ก็ลองดูนะ เออลองลองหวยลาวสตาร์ดูนะว่าจะจะเข้าไหม เออว่าจะเดินดีไหม จะมาไหม อ่ะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็มาดูตัวเลขกันเลยนะครับผม ก็มาดูแนวทางของวันนี้กันเลยนะครับผม หวยลาวสตาร์วันที่แปดเดือนหกปีหกเจ็ดนะครับเด่น เด่นสองนะครับผมสองกับสาม สองกับสามสองแปด สองเก้า สองหก สองเจ็ด สามหกสามแปดสามเก้าตามด้วยสามเจ็ด กันไปด้วยนะครับผมสองสี่สองห้า หกคู่เน้นๆนะครับผมสองแปดสองเก้าสองหก สามแปดสามเก้าแล้วก็สามหกนะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับผมฟันสองนะ ก็จบไปแล้วครับผม ก็มาลงเป็นงวดแรกนะนะครับผมก็ขอให้มีขอให้มา ขอให้มาตัวเด่นก็ยังดีครับผมนะสองกับสามนะ ขอให้ ก็ขอให้มานั่นแหละ ขอให้ฟันถูกด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ